สวัสดีครับพบกันประจำวันอังคารที่ 4 เมษายน 2566 ยังไม่ทันเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์เลยนะครับต้องไปรอสัปดาห์หน้า แต่หุ้นเนี่ย เงียบเหงา รอเทศกาลสงกรานต์แล้วครับ วอลุ่มการซื้อขายวันนี้บางตามาก เกือบไม่ถึง 40,000 ล้านนะครับ 41,000 ล้านส่วนดัชนี หลุดไปเล่นกันต่ำกว่า 1,600 จุดอีกครั้งหนึ่งลงต่อครับ ไตรมาสที่ 2 ประเดิม 2 วันนี้ไม่ดีเลย หุ้นปรับฐานลงต่อเนื่อง และ ฝรั่ง ขายไม่เลิกครับ ยังขายต่อเป็นผู้ขายรายใหญ่ เช่นเดียวกันนักลงทุนรายย่อยเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ ซื้อไม่เลิก ฝรั่งขาย รายย่อยเข้าไปรับ แม้ว่าผลการเข้าไปรับจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวหนักก็ตาม ความจริงวันนี้ปัจจัยภายนอกไม่ได้เลวร้ายนะครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็บวกต่ออีก300กว่าจุดนี่ฟิวเจอร์ดาวโจนส์ล่าสุดก็ยังบวกเกือบ50 จุด แต่ว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้ ไม่ตอบรับ ข่าวในเชิงบวกใดๆและบอกว่าเนี่ย ช่วง เลือกตั้งเนี่ยละ เงินสะพัดหุ้นจะขึ้นไหนล่ะ เงินยังไม่ออกมาใช่ไหม หุ้นจึงยังไม่ขึ้น เงินที่จะมาซื้อเสียงกันนะครับ เอาละครับมาดูกันเพื่อนบ้านย่านเอเชียกันตลาดหุ้นยุโรปนะครับวันนี้ล่าสุดก็บวกในกรอบแคบๆส่วนตลาดหุ้นเพื่อนบ้านย่านเอเชียนะครับ บวกลบคละกันในกรอบแคบๆเหมือนกันเหมือนเคลื่อนไหวอย่างไร้ทิศทางรอปัจจัยชี้นำนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวนะครับบวก99 จุดดัชนีห้างเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงลงไปดอก134 จุด และเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนครับบวก12 จุด เรากลับมาดูของเราบ้าง วันนี้ ดัชนีมาปิดที่ 1,594.05 จุด ลงไป 6.32 จุด มูลค่าการซื้อขาย 41,628 ล้าน ห้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ คิดดูเนี่ยช่วงสงกรานต์ ถ้าไม่มีข่าวดีมาช่วยฝรั่งไม่กลับมาซื้อ เราจะได้เห็นวอลลุ่มต่ำกว่า 40,000 ล้าน เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนแล้วครับ10 อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดนี่ราคาน้ำมันขึ้นนะครับแต่หุ้น ในกลุ่มพลังงานกลุ่มปตท. ขึ้นแต่น้อยมาก ไม่สมกับราคาน้ำมันที่บวกไป4 เหรียญกว่าเมื่อคืนนี้เลยปตท.สผ.ซื้อขายอันดับ1 160.50 บาทสตางค์บวก1 บาท BDMS ครับ30.50 บาทบวก75 สตางค์ KBank 131.50 บาท ลงไป1บาท50 AOT ครับ71.75 บาท บวก25 สตางค์ CBL ครับ61.25 บาท ลงไป75 สตางค์ปตท 31.50 บาท บวก25 สตางค์ Advanced Info Service ไม่เปลี่ยนแปลง213 Delta ยังไม่ฟื้นครับ964 ลงไป6บาท CBG ครับ89.25 บาท ลงไป3บาท25และบ้านปู11บาทครับลงไป10 สตางค์ การซื้อขายนักลงทุนรายกลุ่ม นักลงทุนสถาบัน วันนี้ ขาย462 ล้าน พอร์ตโบรกเกอร์ ซื้อ437 ล้าน ต่างชาติขาย 1,348 ล้าน และ นักลงทุนในประเทศนะครับซื้อสุทธิ 1,373 ล้าน ก็วันนี้ถือว่าจับคู่กันนะครับ พอจะกองทุนไปซื้อขายกัน ฝรั่งกับรายย่อยมาฟัดกัน ซึ่งผลการสู้รบดัชนีติดลบก็แสดงว่ารายย่อยซื้อหุ้นต้นทุนสูงสถานการณ์พวกนี้เข้าสู่กลางสัปดาห์แล้วจะเป็นยังไงต้องบอกว่าตอนนี้ปัจจัยบวกไม่มีเลยไม่มีสัญญาณหุ้นที่จะฟื้น คืนกลับขึ้นมา และจริงๆนะครับ ใน ภาวะ ที่ไร้ทิศทางแบบนี้ไม่มีข่าวดีกระตุ้นฝรั่งยังขายรายย่อยๆควรจะต้อง หลบ ชะลอการลงทุน เดินยืนดูกระดานเฉยๆแต่ปรากฏว่า ลงมาแดงไม่ได้รายย่อยเหมือนวัวกระทิงนะครับเห็นสีแดงวิ่งเข้าฟิตเข้าไปซื้อแล้วผลการสู้รบเป็นไง ผลการเข้าไปซื้อก็ติดหุ้นซื้อหุ้นต้นทุนสูงเพราะวันนี้คิดว่าถูกแล้วพรุ่งนี้ถูกกว่าเพราะหุ้นลงต่อ ก็ดูนะครับ ระมัดระวังกันหน่อย อย่ามองโลกในแง่ดี อย่าคิดว่าลงมาลึกแล้ว พอแล้ว ถูกแล้ว เพราะว่า แนวโน้มตลาดระยะสั้นหรือระยะ ปานกลาง ยังมองไม่เห็น สัญญาณความคึกคักเก็บเนื้อเก็บตัวครับ คุมเงินในกระเป๋าให้ดีอย่าเพิ่งจับจ่ายใช้สอย เพราะว่าซื้อไปตอนนี้ ไม่เห็นโอกาสทำกำไร พรุ่งนี้ปิดตลาดเรากลับมาคุยกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ